ขวบยังเดินอยู่ปอกุ้งเผาอยู่เลยเฮีย
พี่ก็ดูถูกลูกสาวผม อายุ 11 ขวบอยู่สระบุรีมีผัว 8 คนแล้ว
โอ้น่าภูมิใจนะเนี่ย
ไปคอตรงนู้นเลยไม้กวาด
เออแม่อยู่ไหนลูกแม่
แม่อยู่
ข้างหลังข้าง
แม่อยู่หลังเวที
หลังเวที
แล้วพ่ออะ
พ่อไม่อยู่
พ่อไปไหน
พ่อเลิกกันแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
พ่อเลิกกับแม่แล้ว
ผู้ชายสมัยนี้นะผมพูดได้เลยว่าสมัยนี้นะ
ชั่ว
เป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยดูและรับผิดชอบ
ชั่วมากมันชั่วจริง
อยากจะทำอะไรก็ทำ
นรก
สิ่งที่ป้องกันมีไม่มี
อืม
เฮียเฮียจริงๆพูดอะไรสับอย่าว่าหยาบนะเฮียจริง
ไอ้จกกระเปก โอ้โหมัน
พ่อมึงใครอะพ่อมึง
ก็มึงนั่นแหละ
ชั่วมากไอ้นรก
อันนี้ผมขอโชว์เดียวหน่อยน้องเจนร้องสาวบางโพมา รำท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 ำรำทำ
จะดำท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 ำ
ชัดสะโพกอกแม่เอ๋ยไม่น่าเลย มาหลงรักสาวบางโพ
สาวบางโพเนี่ยโก้จริงๆสาวบางโพเนี่ยโก้จริง
ยิ้มมีเสน่ห์เตี้ยเดินมองข้ามตามไปดูแลก็สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งใครมาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมสีหน้ามึงไม่มันเลยเหรอ
เต้นมันแต่หน้าไม่มันว่ะ
ไอ้สามพี่น้องเนี่ยคู่สามพี่น้องผมไม่ได้เลย
ทำไม
เอางี้
ผมมีสามพี่น้องผม
จริงอ่ะ
สถุนนิรันดร์การ
อ่า
สันดานนิรันดร
อ่า
ผมสัญจรไม่มีที่อยู่
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ลิเกเด็กสามพี่น้องนะครับ
ครับผม